สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ของขลัง มีความเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์และอาจบันดาลสิ่งต่างๆได้ดังต้องการ รายการของขลังอาจารย์หม่าค่ะเป็นของที่ท่านอาจารย์ ใช้มาก่อนแล้ว ว่าได้ผล
ครับ
ซึ่งวันนี้เสนอตอน แกนไม้ไผ่
แกนไม้ไผ่ครับ
ค่ะ
โดยปกติ เราจะเข้าใจว่า ลำต้นของไม้ไผ่เนี่ยมันจะกลวง
ใช่ค่ะ
อ่าระหว่างปล้องเนี่ยนึกออกไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าต้นไหน มีเป็นเส้นใยขึ้นมาเชื่อมระหว่างปล้องก็เรียกเป็นแกนไม้ไผ่
อืม
ซึ่งจะ หายาก
ค่ะ
เพราะเราจะไม่ทราบเลยว่าในระหว่างปล้องของต้นไม้ไผ่ต้นไหนที่แบบจะมีแกนไม้ไผ่ เหมือนกับเป็นเส้นเชือกนี่แหละเชื่อมโยงระหว่างปล้อง
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเราพบสิ่งนี้เนี่ยในในโบราณเขาบอกว่าจะเป็น ของทนสิทธิ์ ของที่มันมีอาถรรพ์ในตัว
ค่ะ
เป็นของที่หายาก
อืม
นานๆนี่ก็จะพบทีหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ แล้วของชนิดนี้เนี่ยเป็นของที่เกิดเองตามธรรมชาติ ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นพันธุ์ต้นต้นไผ่พันธุ์ไหนพันธุ์ไหนถึงจะมีไม่ได้ไม่ได้ระบุไว้
ค่ะ
แต่เป็นของที่ก็เรียกว่า ถ้ามีเมื่อไหร่ก็ถือว่าเขาจะมีพลัง อาถรรพ์ในตัวเอง
อืม
ถึงแม้ยังไม่ได้ปลุกเสกแต่ถ้าจะปลุกเสกเข้าไปแล้วก็จะยิ่งเพิ่มความเข้มขลังมากขึ้น
อืม
ก็เรียกว่าลักษณะของแกนเนี่ยเป็นแกนที่เรียกว่าทะลุระหว่างปล้องกลางปล้องมันเลยแบบเป็นถ้าเรานึกถึงว่า เอ่อปล้องไม้ไผ่ที่เราเห็นว่าตรงตรงกลางกลวงเนี่ยมันเห็นว่าเป็นเส้นเชือก
ค่ะ
ดิ่งขึ้นไป
อ๋อตรง
อยู่ตรงกลางเลย
ตรงกลางเลย
กลางเลยทะลุเป็นแนวขึ้นไปเลย นะฮะยึดติดอยู่เลยโดยธรรมชาติของมันเอง
อ่าฮะ
นะครับ เชื่อกันว่า ต้นไม้ไผ่เนี่ยจะมีเทพเทวดา
อืม
คุ้มครองอยู่
ค่ะ
ถึงเกิดมีแกนไม้ไผ่นี้ขึ้นมาได้นะฮะ
อ่า
ก็มีความ เด่นในเรื่องของ เมตตามหานิยม
อืม
เมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี
ค่ะ
ถ้าแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการดูดซับ นำโชคนำลาภมาให้
อืม
นะฮะ เสริมบารมี เสริมโชคลาภ
ค่ะ
อ่านี่แหละโดยโดยหลักๆก็มีประมาณนี้
แต่
ครับ
นั่นหมายความว่า ต้องผ่าออกคือผู้ที่จะไปพบหรือไปค้นหา ก็คือแสดงว่าต้องต้องผ่าไผ่ ถึงจะเห็นแกนนี้
ใช่ใช่ใช่คืออย่างน้อยคนที่จะไป
อืม
เสาะแสวงหาเนี่ยเหมือนกับ
ค่ะค่ะ
ต้องมีวิชาพอสมควร
อืม
ถึงจะทราบได้ว่าต้องไป กอไม้ไผ่บริเวณไหนทิศทางไหนเวลาไหน
อ๋อ ค่ะ
อยู่ตรงไหน
อืมอืม
ถึงจะสามารถไปผ่าออกมาเห็นได้เพราะมิฉะนั้น มันต้องไปผ่าเกือบทุกทุกลำของไม้ไผ่เนี่ยมันมันยากนะมันยากเพราะฉะนั้นมันต้องถือว่า
ใช่ ค่ะ
ต้องต้องเป็นผู้ที่รู้มีวิชาถึงจะทราบได้ว่าโอกาสที่ ลำไม้ไผ่ ลำไหนถึงจะมี แกนไม้ไผ่ที่โผล่ขึ้นมาได้
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นของที่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
มีความขลังในตัวเอง
อืมเหมือนอย่างตามสายวิชาฮวงจุ้ยว่าถ้าเกิดวันไหนที่ลูกศิษย์
ครับ
หรือว่าท่านอาจารย์เนี่ยก่อนที่จะออกไปทำงานออกไปตรวจ หรือออกไปหาบ้านอะไรก็แล้วแต่ซึ่งต้องบางทีจุดธูปไหว้ครูบอกกล่าวแล้วก็กล่าวถึงว่าวันนี้ขอให้สำเร็จประสบความสำเร็จก็ต้องมีการสวดมนต์ก่อนเป็นต้น
ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับ
อืม ค่ะค่ะอ่าต่อมาค่ะเคล็ดของขลังของท่านอาจารย์หม่า อันนี้ที่เห็นอยู่คือระฆังไม้ค่ะ
ครับ ระฆังไม้ในทางฮวงจุ้ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเน้นไปเรื่องของการแก้ไข เป็นภาวะอัปมงคลในห้องน้ำเป็นหลัก
ค่ะ
อ่า เพราะห้องน้ำนี่เป็นที่ชุมนุมพลังหยิน มีความชื้นสูง เราเรียกว่าเป็นห้องน้ำนี่ก็ถือว่าเป็นธาตุน้ำตอนนี้การใช้ระฆังไม้เนี่ย
อื ม
โดยหลักการวิชาฮวงจุ้ยหมายถึงว่าเราใช้ไม้ดูดน้ำ ซึ่งน้ำหมายถึงเงิน
ค่ะ
ก็คือเราไม่ต้องการให้เงินทองมันรั่วไหลออกไปอย่างรวดเร็วเราจึงใช้ระฆังไม้เนี่ยแขวนไว้ในห้องน้ำซึ่งแขวนได้ทุกห้องน้ำทุกทุกชั้น
อืมถ้าคุณบ้านคุณมีห้องน้ำกี่ห้อง
ใช้ได้
ค่ะ
ใช้ได้หมด เป็นการชะลอการรั่วไหลทางการเงิน
ค่ะ
อันนี้
ต้อง
ก็ทำให้เป็นเคล็ดอย่างหนึ่งที่ ใครมีห้องน้ำในบ้านเนี่ยก็ไม่ควรละเลย เพราะว่าเป็นเคล็ดที่ง่ายมากในการแก้อัปมงคลของเรื่องห้องน้ำครับ
ค่ะ กะระยะไหมคะว่า เราแขวนไว้บนเพดานจากห้องน้ำต้อง อยู่ตรงกลางหรืออยู่บริเวณไหนของห้องน้ำบางคนเอาไปแขวนไว้ที่ผนัง ห้อยลงมาจากเพดานได้ไหมเอ่ย
คือจริงๆการการแขวนเนี่ยเราควรจะให้แขวนไว้อยู่ประมาณ เพดานห้องน้ำแต่อาจจะไม่เป็นต้องเป็นกลางห้องก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ห้องน้ำส่วนใหญ่เนี่ยไม่เหมือนแบบสมัยเดิมที่เป็นห้องใหญ่ๆเลยปัจจุบันนี้เขาจะมีการซอยแบ่งเป็นห้องอาบน้ำด้วย
อืม
ใช่ไหมเป็นพื้นที่แห้งพื้นที่เปียกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอ่า อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแนะนำคือเราก็มา ไว้ในบริเวณที่เป็นพื้นที่แห้ง
อืมอืม
อ่านะฮะจะได้แบบ แขวนได้สะดวก เราติดตั้งก็ง่าย
ค่ะ
นะฮะเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับตอนที่เราเป็นผู้กำหนดเคล็ด
อือฮึ
ว่าเราต้องการแขวน เคล็ด ระฆังไม้เนี่ยเพื่อช่วยชะลอดูดน้ำ ไม่ให้รั่วไหลออกไปมาก
ค่ะ
แต่ให้ดีเนี่ย ก็ควรจะมีควบคู่ในการใช้ริบบิ้นสีม่วงผูกไว้ที่หัวก๊อกน้ำด้วยทุกหัวก๊อกที่อยู่ในห้องน้ำก็จะเป็นการช่วยเขาเรียกว่า
อื ม
ปิดกั้นทุกทิศทาง
ค่ะ
ทุกช่องทางไม่ให้รั่วไหล
อืมค่ะ
นอกนอกจากป้องกันทางน้ำมาที่ไม่ให้รั่วไหลไปแล้วทางน้ำออกแล้วก็คือ เราสามารถเพิ่มก้อนหินณบริเวณ ปากท่อระบายน้ำออก
อืม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือใต้โถชักโครก
ค่ะ
ซึ่งเป็นจุดน้ำออกอีกจุดหนึ่งด้วยครับ
อืมค่ะนี่ก็จะสามารถทำให้ใครก็ตามที่ภายในบ้านเนี่ยยังมีห้องน้ำอยู่ก็ใช้เคสนี้แก้ไปก่อน
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ อ่าปิดท้ายด้วยเรื่องของน้ำมนต์ปราบโรคระบาด
ครับ ครับ
ท่านอาจารย์เนี่ยมอบให้ลูกศิษย์ที่ประสงค์ จะนำไปใช้ดื่มเพื่อป้องกัน โรคร้ายที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เนี่ย ด้วยการให้ทุกคน เข้าไปในเพจห้องเคสอาจารย์หม่า
ครับ
ฟรี ต้องใช้คำนี้เพราะว่ามีหลายคน สอบถามเข้ามาเรื่องจะซื้อจะขายค่ะ
อ๋อครับ
อืม
ก็ปกติท่านอาจารย์ท่านแจกให้ฟรีอยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่ารอบนี้เนื่องจากว่าปกติเนี่ย ท่านก็ให้ไปรับกันเองที่โรงเรียนหรือที่ล็อบบี้บ้านภูเขา
อือฮึ
แต่ด้วยสภาวะโควิดเช่นนี้เนี่ย การจะให้คนไปรับออกมาจากบ้านแล้วไปรับอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะ ไม่สะดวก
ไม่สะดวก
อ่าท่านก็เลยคิดว่า ทำยังไงลูกศิษย์ถึงจะได้ว่าโอเคแล้วต้องบริการส่งให้แต่คราวนี้การส่งมันคนจำนวนมากก็เลยต้องคิดค่าขนส่งกันก็คือรายละห้าสิบบาท
อืม
ได้น้ำมนต์ไปสองขวดครับ
ค่ะ ก็ทำตามขั้นตอนที่ตาโตโพสต์ไว้ให้บนเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะคะ
ครับ ครับ
อ่า วันนี้
อ่า
ขอบคุณลุงมากค่ะ สำหรับเรื่องของขลังท่านอาจารย์หม่า
ครับ
แล้วก็เคล็ดฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์หม่า
ครับ
พรุ่งนี้จะเป็นอะไรนั้นมาติดตามชมในเวลาเที่ยงตรง
ได้ครับ
แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ